สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ ยีนตัวทีเด็ดของทางร้านครับ มาเมื่อไหร่ก็หมด ขายดีจริงๆครับ ลองดูรีวิวเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง พร้อมส่งนะครับ มีพร้อมส่งนะครับเนี่ยทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยเป็นบุ๊กตระกูลผ้ายืดทั้งตัวนะครับ รีดให้เรียบร้อยนะครับ ยิงป้ายให้สวยงามนะครับ ยิงป้ายดูสวยงาม สินค้านี่คัดเกรดมาเลยนะครับคำว่าเกรด A นะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ สินค้าไม่มีตำหนิ เอาไปพร้อมขายได้เลยนะครับ อ่านี่ขายเด็ดๆอ่าสวยอ่าลองดูกันเลยนะครับ ย้ำว่าเอวยืดทุกตัวนะครับ ขายง่ายครับ เป็นขายเด็ดๆนะครับ ขายเด็ดๆขายง่ายๆครับ เป็นของอเมริกานะครับ เป็นหัวผ้าเกรด A นะครับ นี่แหละแฮกก้า แบรนด์แฮกก้าก็แบรนด์ดังครับแฮกก้า เน้นพวกสียีนครับนะยีนเดฟเดฟยืดทั้งตัวขายง่ายๆนะครับ ขายได้ทั้งปี ยีนขายไม่เคยเอานะครับ ขายได้ตลอด โอ้นี่ทรงอะไรทรงบอยฮะทรงบอยเป้าสูงสวย งามจริงๆเอวยืดยืด นี่เรานี่ Forever ฮะ Forever ใหม่แล้วครับท่าน โอ้ยเอวยืดตัวนี้แต่งขาด โอ้ขาดแต่งขาดขาดเดฟ แต่งขาดเดิมๆนะครับเนี่ยสวย เอาไปทำราคาได้สบายนะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่เยอะมากครับไซส์ใหญ่เยอะมากใครขายกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่อยู่จัดได้เลยนะครับ กลุ่มตัวใหญ่ ขาเดฟยืดทั้งตัวครับยืดทั้งตัว ลองดูกันไปนะครับ ยืด สวยสีเข้มครับสีเข้ม สีเข้มมองนี่เหมือนใหม่เลยครับเหมือนใหม่เลย กิ๊กกิ๊ก สวย ขาเดฟ โอ้สวยทุกตัวจริง มันก็เดฟ ผ้ายืดยืด โอ้โหนี่ก็ยืดนี่ก็โอ้โห ขาแปดส่วนนี่คงขาแปดส่วนขากระบอกอ่าขากระบอกเล็ก โอ้นี่ก็รีวายฮะรีวายก็มา รีวายโอ้โห รีวายก็ราคาเท่ากันหมดครับเราขายแบบเหมาเลยนะครับขายเราไม่มีการดึง แบรนด์ดังๆออกนะครับ มายังไงส่งให้อย่างนั้นนะครับ สี่สิบไซส์ใหญ่ๆ โอ้สวยจัด โอ้โหนี่ก็ขากระบอกอ่ะนี่ก็รีวายอีก โอ้มาเยอะนี่ก็รีวายอีกนะครับ เนี่ยติดแบรนด์มาเยอะมากครับ โอ้โหไซส์ใหญ่สีดำ ยืดยืด โอ้โหนี่ก็สีเข้มๆยืดๆนี่ก็ไซส์สี่สิบ โอ้จะใหญ่ไปไหนเนี่ย นะ ตัวเล็กตัวใหญ่เยอะนะครับ ตัวเล็กก็มาติดมาครับตัวเล็กก็ติดเยอะตัวเล็กก็เยอะตัวใหญ่ก็เยอะนี่ อาร์ จี ครับ นี่ก็แบรนด์ดี โอ้โหนี่ก็ตัวใหญ่ นี่ก็สามหกสามแปดนะ ไซส์ใหญ่ๆเยอะ ใครขายไซส์ใหญ่อยู่จัดได้เลยนะครับไม่ผิดหวังครับกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ซื้อง่ายมีกำลังกำลังซื้อเยอะครับพวกคนตัวใหญ่นี่กำลังซื้อดี สวยมีปัก เนี่ยปักสวยงาม โอ้นี่ขาม้าก็มาโอ้โหสีเข้มม้าสวยมากเลย เนี่ยขาม้า โอ้ม้าก็สวยม้าก็ขายดีครับตอนนี้ ม้าก็ติดมาน้อยครับแต่โดยมากจะเป็นพวกเดฟพวกหากระบอกเยอะครับ แต่ม้าเมื่อไรม้าก็ขายดีโอ้นี่ก็ตัวเล็กในเอวอยู่ยี่สิบเก้าสามสิบ สวย ดูกันไปนะครับ นี่ก็ไซส์ใหญ่นี่ก็เอวสี่สิบ ไซส์ใหญ่มานี่ไม่ผิดหวังเลยครับ ใหญ่ดีด้วยเดฟด้วยเข้มด้วยยืดด้วยโอ้ขายง่ายขายง่ายมากครับ นี่ก็ตัวใหญ่นี่ก็เอวสี่สิบนะ เอวสี่สิบ โอนาวีโอ้ ก็ตัวใหญ่นี่ก็เอวสามแปดสี่สิบขาเดฟผ้ายืด สวยมากตัวนาวีอีก โอ้แบรนด์เยอะมากจริง อ่ะ โอ้นี่ก็เอวสี่สิบไซส์ใหญ่ เดฟเดฟโอ้ ไซส์ที่ว่าหายากๆจับได้เลยนะครับ สวยทุกตัวโอ้นี่อะไรขากระดิ่ง สวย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  ขากระดิ่ง อย่างงามอย่างงามเลยตัวนี้ นะ ขายืดนี่เอวสี่สิบ ขาเดฟ โอ้โหสวยจัด นะ นี่ก็เอวสามหกสามแปดนะไซส์ใหญ่โอ้ไซส์ใหญ่เยอะจริงๆต้องมีติดไว้นะครับ ใครขายในแนวนี้ต้องมีติดไว้นะครับ โอ้โหนี่ก็สี่สิบ โอ้สี่สิบเยอะไปไหน เยอะจัดโอนาวี โอ้ยนี่ก็ใหญ่เอวสี่สิบ เนี่ย หายากๆอ่ะ ราคาต้นทุนเท่ากับตัวเล็กตัวใหญ่ราคาต้นทุนเท่ากันนะครับเนี่ยโอนาวี โอ้โหสวยจัด โอ้โหนี่ก็ใหญ่อีกนี่ก็สามเจ็ดสามแปด เนี่ยขายเดฟเดฟ โอนาวีโอ้โหแบรนด์นี้เยอะมาก สีเข้มดีจริงเลยแบบนี้ สีเข้มสุดยอดเลยป้ายยังห้อยเลย สวยมากเลย มีปองมีปักด้วยโอ้โหสวยเพลงไหน ขากระบอกผ้ายืดสีเข้มๆนี่ก็เอวประมาณสามสามสี่สามห้า โอ้สวยทุกตัว ทางร้านคัดมาเรียบร้อยนะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับสั่งคัดพิเศษนะครับคัดพิเศษ ไม่มีตำหนินะครับผ้าในเหมือนใหม่มากเลยนะครับ ลูกค้าไปทำราคาได้สบายเลย ผ้าใหม่มากครับดูก้นไม่มีช้ำ ก้นทุกตัวไม่มีช้ำนะครับก้น ยืดเดฟยืดยืด ใหม่ทุกตัว สีสวยมากเลยสามแปดสี่สิบเนี่ยสวย สีดำก็ตัวใหญ่ สวยจริงๆอ่ะดูอีกประมาณสักสิบตัวนะครับ ดูให้ดูสักห้าสิบตัวเนี่ยอีกสิบตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โหตัวนี้ก็เอวยืด แต่งแต่งขาดอันนี้คือแต่งขาดจากเดิมๆนะจากโรงงานนะฮะแต่งขาดเดิมๆสวยสุดสวยสุด อืมตัวเล็กสีดำเอวเป้าสูง นี่ก็เอวอยู่ยี่สิบเก้าสามสิบ เป้าสูงสีฟอกนี่ก็เอวอยู่มาสาม สามสามหกสามเจ็ด สวย โอ้สวยทุกตัวสีเข้มทุกตัวเลย สภาพนี่แบบ ใหม่มากอะ ตูดไม่มีช้ำ ตูดไม่มีช้ำ ทุกตัวนะครับตูดไม่มีช้ำอะคัดพิเศษนะครับ โอ้โห ส่วนนี้ก็แปดส่วน แปดส่วน นี่ก็เอวยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยสวยตัวขายเดฟเดฟขายง่ายๆ ขายได้ทั้งปีครับยีน ขายไม่เคยเอา เนี่ยสวยขากระบอกขาแปดส่วนโอ้โหนี่อะไรรีวาย โอ้โหรีวายรีวายได้มาน่าจะสามสี่ตัวแล้วเนี่ย ไซส์ใหญ่ เอวสี่สิบคนระดับเป็นร้อยโลฮะร้อยโลมาได้เลยจัดได้เลย สวยสวย อ่ะนี่ก็เอวยี่สิบเก้าสามสิบ โอนาวีมา แบรนด์นี้ขายดีครับแบรนด์โอนาวีนี่ขายดีมาเมื่อไรก็หมดครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ นี่ไซส์ใหญ่ เทอร่าเทอร่าโอ้โหสายสับสี่สิบสีดำสนิท ขาเดฟโอ้สวยจัด โอเคครับ สนใจยังไงก็ทักมานะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับเราส่งให้ทั่วไทยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ